ครับสวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้เราจะมาดูการปลด Gmail ของมือถือ Samsung A เจ็ด สองพันสิบแปด นะครับ ตัวนี้เจ้าของเครื่องล้างเครื่องแล้วติด Gmail นะ ก็คือตอนแรกเนี่ยมันติดรหัสก่อนนะครับ พอติดรหัสปุ๊บสั่งล้างเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมาติดเมลอีกรอบนึงเพราะว่าเจ้าของเมลเจ้าของเครื่องเนี่ยจำเมลไม่ได้ นะครับ เพราะว่าร้านเขาใส่มาให้ ทีนี้ถ้าติดแบบนี้จำเป็นต้องปลดนะครับ ไม่งั้นเครื่องก็จะใช้ไม่ได้เนี่ยครับ มันจะถามหารหัสเก่าที่เคยใส่ ถ้าเราใส่รหัสมันจะข้ามได้นะ แต่เผอิญว่ารหัสจำไม่ได้นะครับ เราก็จำเป็นต้องใส่เมลเผอิญว่าเมลจำไม่ได้อีกนะ ดังนั้นในการแก้ปัญหาตัวนี้เราจะใช้วิธีการปลด ทีนี้มาดูวิธีการปลดครับ ตัวนี้ผมลองใช้ปลดแบบมือแล้วนะครับ ปรากฏว่าทำยากมากนะ นะครับ แต่ถ้าเราใช้ซิมช่วยเนี่ยก็อาจจะช่วยได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมจะใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ Samsung frp Tool นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ช่วยในการทำให้เราสามารถ สั่งโปรแกรมแล้วมือถือมันจะเด้งเข้าสู่ Google Chrome ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โปรแกรมตัวนี้นะครับ ถ้าท่านไหนอยากได้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์มาให้ โอเค เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ อ่า มือถือก็เปิดอยู่ในตำแหน่งแบบนี้นะครับ ก็คือพร้อมใช้พร้อมหน้าแรกอะนะครับ ให้เรากดปุ่มกลางก่อนนะครับ เพื่อรีเซ็ตโปรแกรมก่อน จากนั้นก็กดปุ่มบนสุดครับ bypass frp อ่า จากนั้นกดโอเค ทีนี้ดูว่าโปรแกรมมันหามือถือเจอไหมเนี่ย ถ้ามันบอกว่า not found แบบนี้แสดงว่ามันยังไม่เจอมือถือนะครับ ให้เราถอดสายเปลี่ยนพอร์ตของคอมพิวเตอร์ดูนะครับ ถอดสาย ยู เอส บี ออกจากคอมแล้วเสียบช่องใหม่ดู อ่า เพราะว่าบางบางเครื่องเนี่ยมันอาจจะไม่รองรับในช่องบางพอร์ตเนาะนะครับ หลังจากเราเสียบสายใหม่ลองดูอีกรอบนึงครับ เหมือนเดิมกดปุ่มกลาง อ่า กดโอเค จากนั้นก็กด bypass frp อีกรอบนึง เนี่ยครับ ถ้ามันเจอมันจะขึ้นแบบนี้ เนี่ยจะดึงรายละเอียดของมือถือออกมาเลยว่าเป็นมือถือรุ่นนี้ นะครับเฟิร์มแวร์รุ่นอะไร จากนั้นจะมีตัวนี้โผล่ขึ้นมาที่มือถือครับ ให้เรากดคำว่าดูครับ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเขียนว่า view เนาะ จากนั้นมันเด้งเข้าสู่ Chrome ครับ ก็เปิดใช้งานแอป Chrome เลยทีนี้ เราจะไปเข้าเว็บเว็บหนึ่งนะครับ ก็คือเว็บ frp Tool นะครับ ซึ่งเป็นเว็บที่ทำให้เราสามารถเข้าไปในตั้งค่าของมือถือได้ อ่า ตอนนี้พิมพ์เลย frp Tool มือถือจะต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ มือถือต่ออินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยนะครับ พอเราเข้ามาแบบนี้ปุ๊บเข้าเว็บนี้ให้ท่านเลื่อนหา ไปที่คำว่า setting นะครับเนี่ยไปตามผมนะ นะครับ ไปตามนี้เลย เราจะไม่โหลดแอปนะครับ เราจะไป ที่ setting ของตัวเครื่องแล้วก็ไปตั้งรหัสใหม่เพื่อเข้าสู่การใช้งาน เนี่ยครับ อ่ะตอนนี้กดผิดนะ มันต้องเลือกตัวที่สามนะครับ แป๊บนึงนะ ตัวที่สามมันจะเขียนคำว่า Open Setting เห็นไหมกดเข้าไปปุ๊บ มันจะเด้งเข้าสู่ Setting ของตัวเครื่องเลย พอมาถึงตรงนี้นะครับ ให้เราเลื่อนไปหาคำว่าความปลอดภัยนะครับ ชีวมาตรและความปลอดภัย เนี่ยบัญชี อ่ารอสักครู่นะครับ ชีวมาตรและความปลอดภัย พอเข้ามาหน้านี้ปุ๊บนะครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับ นี่นะครับ การตั้งค่ารหัสตัวนี้เข้าตามนี้เลยนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาเนี่ยมันมีตรงนี้ครับ ให้เรากดเปิดตัวนี้ อ่า พอกดเปิดปุ๊บ มันจะให้เราสามารถตั้งรหัสอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยสามารถตั้งรหัส ตัวนี้ผมจะตั้งเป็นรหัสปิ้นนะครับ อ่า คือคือตัวเลขนั่นเอง โอเค ก็กดถัดไปครับ อ่า จากนั้นตั้งรหัสเลย ผมจะตั้งหนึ่งสองสามสี่ก็แล้วกัน เอาแบบง่ายๆนะครับ ตัวนี้เราจะติ๊กว่าเปิดเครื่องมาจะให้มันเจอรหัสเลยไหม ถ้าติ๊กนี่มันจะเจอเลยนะ แต่อันนี้ครับถ้าไม่ติ๊กก็คือมันจะต้องไปไปกดข้ามได้ ตอนที่เราเข้า Gmail รอบนึงอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ หลังจากตั้งเสร็จเรียบร้อย กดเปิดเรียบร้อยนะครับ กดย้อนกลับออกหมดเลยนะครับ เนี่ยกลับมาที่หน้าแรก จากนั้นนะครับ ให้ทำการกดเซตใหม่อีกรอบนึง อ่า กดเซตเลย เดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะให้ข้ามอีเมลได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อ่า ก็กดถัดไปเรื่อยๆนะครับ ตัวไหนข้ามได้ข้ามไปก่อน ตัวนี้ผมจะไม่ต่อเน็ตนะ นะครับ เมื่อกี้เนี่ยมันให้เราใส่ Wi-Fi เนาะ อ่า หรือมันมันเชื่อมไว้แล้วละ เพราะว่ามันเราเชื่อมก่อนที่จะทำตัวนี้เนาะ นะครับ มันเชื่อมไว้แล้ว ตัวนี้มันจะทำการเช็คนะครับ ทีนี้เนี่ยเห็นไหมรหัสที่เราตั้งครับ ใส่เลยหนึ่งสองสามสี่ อ่า นะครับ ก็กดถัดไป เหมือนกับว่าเป็นการยืนยันตัวตนด้วยรหัสนะครับ ทีนี้มันจะมีคำว่าข้ามโผล่ขึ้นมาตอนใส่ Gmail เห็นไหมเราก็สามารถกดข้ามได้ครับ อ่า จากนั้นก็ทำการเซตเครื่องครับ ก็กดเซตเครื่องไปเลยนะครับ ตัวไหนไม่เอาก็กดข้ามไป ก็เหมือนกับการตั้งค่าเครื่องใหม่ปกติ ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายนะครับสำหรับช่างเนาะสำหรับท่านไหนที่มือถือติด Gmail นะครับ ถ้าเราไปปลดตามร้านก็อย่างน้อยละสองร้อยขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็ส่งมานะนี่นะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมานะครับ ผมคิดที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งกลับนะครับ ถ้าไหนอยากปลด Gmail แบบนี้นะครับ หรืออยากปลดรหัสก็ส่งมาได้นะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเนาะเดี๋ยวผมจะให้เกี่ยวกับการติดต่อให้นะครับ เนี่ยตอนนี้มือถือเราก็ปลดเรียบร้อยนะครับ พร้อมสำหรับการใช้งาน โอเค ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมนะครับ ทีนี้รหัสที่เราตั้งนี่เราจะต้องไปทำการปลดออกนะครับ ไม่งั้นมันจะยังติดรหัสนะนะครับ ชีวมาตรและความปลอดภัยที่ตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เป็นตั้งรหัสหนึ่งสองสามสี่เนี่ย เราจะต้องไปทำการปิดรหัสออกนะครับอ่าก็เข้าไปที่เดิมครับที่เราไปตั้งก็ปิดซะ จากนั้นรหัสล็อกหน้าจอนะครับ รหัสล็อกหน้าจอ อ่าลองเลื่อนหารหัสล็อกหน้าจอ อ่ะตัวนี้ เนี่ยครับ จะเห็นว่ามันให้เราใส่รหัสอยู่ ก็ใส่หนึ่งสองสามสี่เพื่อยืนยันแล้วก็ทำการปิดการใช้งานเลยนะครับ เลือกเป็นไม่มี อ่า จากนั้นก็ทำการลองปิดเปิดดูครับ อาจจะกด sleep ก็ได้นะครับ อ่าลองกดเปิดทีนี้เนี่ยดูว่ามันยังติดรหัสไหม เดี๋ยวจะลอง restart เลยนะครับว่าหลังจาก restart แล้วมันจะเปิดขึ้นมามันยังค้างไหม โอเค เนี่ยครับ ตอนนี้เครื่องเราก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ไม่ติดรหัสละนะครับ ไม่ติด Gmail สามารถใช้งานได้ปกติ ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวหาความรู้ดีๆมาให้ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ